นะครับ สวัสดีผู้ที่ใฝ่หาความรู้อยากดีดพิณเป็นสุภุสุคนมื้อนี้รีวิวอุปกรณ์เสริมนะครับ เป็น delay นะครับม้วนๆนะครับ ผู้ใดสนใจ นะครับ สามารถติดต่อสอบถามนะครับได้ที่ ไลน์ ไอ ดี หรือว่าเบอร์โทรศัพท์ก็ได้ ศูนย์ แปด เจ็ด นะครับ เก้า สาม สอง สอง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า สาม สอง สอง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด นะครับ ยินดีให้คำแนะนำทุกๆท่านครับ พบกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ